ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง SatoruYO Minecraft อีกแล้วนะครับมาคลิปนี้เราก็จะอัดแล้วก็ตัดต่อเลยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็อยู่กับภูมิแล้วเราจะมาหนึ่งหนึ่งแข่งหาแร่นะครับ อุ้ย
เออถูกเป้า อ่า
<laughs> วัดเปล่าโอเคนะทุกคนเราจะไม่ตีกันนะ เราไม่ตีกันเลยนะ เวลาแป๊บหนึ่ง เราจะแข่งหาแร่เป็นเวลา สิบห้านาทีนะครับทุกคน
แข่งแร่แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ตั้งชื่อกูตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะ แข่งหาแร่แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคมาเริ่มเลย หนึ่งสองสาม let's go everyone ตอนนี้ก็เริ่มเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรา
หาแร่แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
รอบนี้เราอัปเดตใหม่ฮะ ฐานมี <laughs> ฐานมีแต้มนะฮะ เพราะว่ามีคนเรียกร้องว่าต้องการฐานมีแต้มนะ
สามร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเราลืมเตาเผากันปะเออไม่ต้องหรอก
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเรานับแต้มเป็นบล็อกเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเค
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
เขียงหาแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ทุกคนดู ก็ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปไม่ถึงนาทีเองนะครับ
สองร้อย
เอ๊ะ ผ่านมานาทีหนึ่งเลยวะเอ๊ะ
เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราเก็บก่อนดิ
Hello have anyone here อู้ถ่านอีกแล้ว
ไอ้ช่องนี้ไม่เห็นมีซอมบี้สักตัวเลย
เหรอ
เอาละ
เราปรับเกมหมดเลยวะ
อู้
ก็ อ๋อ พี่ฟูว่าละ <laughs> พี่ฟู อ๋อ เราก็อยู่ใน
ขุดกันแบบสามร้อย
จริงๆนะผมอยากเอา ผมอยากแข่งหาแร่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ว่ะ แต่เดี๋ยวรอ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ตัวเต็มออกก่อนละกัน ไม่ไม่ต้อง หนึ่งจุดสิบเจ็ด ตัวเต็มก็ได้ เดี๋ยวผมรอแบบให้มันแบบ เรียกว่ายังไงอะให้ม็อบมันมาก่อน ให้ ไม่ใช่ม็อบอย่างนั้นนะ ให้แบบพวกอะไรมาครบกันก่อนเพื่อแบบเล่นได้ปกติ อ้าวไม่
อู้ว้าว ว้าว
โอ้ เหล็ก .exe
จัดมาแบบเบิ่มเบิ่ม
<laughs> ไม่ใช่ อันนั้นมันท่านสมาชิก
ไม่ นี่ของกู
<laughs> ขโมยครับทุกคนขนาดนี้
เอาไปเลยไม่เป็นไรกูได้เหล็กมาแล้ว
อันนี้ โอ้โห เราได้เหล็กเยอะกว่านะฮะ ช่างว่านี้
เราเริ่มเราลืมถังน้ำกันว่ะ
เออว่ะเนาะ จริงๆถังน้ำไม่ต้องหรอกอุดอุดลาวาเอาเลย
ไปยังไงวะเนี่ย
โอ้
เอาล่ะ
ถ่านแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนี้
ขนาดนี้มาเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
ก็ ก็ลืมช่วงสปอนเซอร์ เดี๋ยวก็อินเสิร์ตเอาเข้าละกันนะครับ <laughs> หุยเหล็กว่ะ
โว้ยมันจะป้าอ้าแม่งไหลแล้ว
เหล็กว่ะ เฮ้ย เหล็กอีกแล้ว เรา เราไม่เน้นหาแร่แร่นะ แต่เราเน้นหาแร่ที่มันแบบ เรียกว่ายังไงอะ
โอ้โอ้เชิต
เยอะๆอะ
โอ้เอาล่ะ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> เฮ้ย กาเวลขุดดีกว่า นึกว่าจะแบบล่วงเป็นล็อตๆซ่อม
อู้ ว้าวกูได้เพชรละ
ฮะ ทำไมภูมิเขาได้เพชรแล้วอ่ะ
ก็กูกูขุดลงมาข้างล่าง
ตอนนี้ภูมิ นี่เรามีฐาน
ได้ redstone ด้วย
มาขุดแบบ ขุดแบบ easy เลยดีกว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทอง เยี่ยมไปเลย ได้กันแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ขุดแบบ ขุดแบบ easy เลย เราเริ่มหาแร่แล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือ อีกสิบนาทีนะครับ ซึ่งผมตั้งเวลาผิดเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เอาละ เอาละ
<laughs> หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที
ไม่ต้อง
what the fuck จะถ่ายหนังเลยไหมครับขนาดนี้ ขุดลงมาข้างล่างนะครับ แต่เจอถ่านคิดดู <laughs>
What the fuck
หุ้ย redstone
อู้แม่งมีให้กูขุดอีก
โอ้โห ผมผมว่าภูมิชนะแน่เลย อือหือผมยังไม่เจอ diamond เลยนะจังหวะ
ไม่กูกำลังเสียเสียเวลากับกวดเนี่ย
อุ้ยทองทอง น้ำ ทอง versus น้ำ what the fuck อ้าว redstone
อ๋อจะป้าลาวาลาวา
ตอนนี้เราตอนนี้ภูมิเขาขุดในเหมืองปกตินะ
เยลาวา ร้อย
ผมขุดในน้ำเขาจังหวะนี้
กู
<laughs>
เหมือนปกติอ่ะอ่ะอ่ะกูต้องการน้ำ
อู้ gravel ไม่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 
ไฟไหม้ไฟไหม้
<laughs>
ไหม้แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้วเหรอวะ โอเคเดี๋ยวเราอุดทางนี้ก่อนนะ โอ้ โอ้
ขึ้นไปที่อื่นดีกว่า
ผมผมเอาถ่านมาอุดทำไมวะเนี่ย อ้าว redstone ผมมองข้ามได้ไงวะนั่น อ้าว มันไม่มี โอ้ เหล็กอีกแล้ว โอ้ เหล็กบวกถ่าน เยี่ยมยอดไปเลย
เยี่ยมยอดแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย คลิปนี้ ตั้งชื่อคลิปว่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์
หาแร่กันแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ชีวิตคุณดีแล้วหรือยังครับ
<laughs> ตอนนี้ชีวิตกูดีเลย
ขายตรงแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ วิตรงกูแม่ง
แอดมินแอดมิน
ทำไมถ่านแม่ง
ไหนร้องเพลงแอดมินให้ฟังหน่อยครับ
แป๊บนึงกูกำลังขุดถ่านทีแบบ
โอ้ lapis lazuli exe เหล็กอีกแล้ว โห แร่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ มี มีคน
เลส
มีคนเคยคอมเมนต์ว่า อยากให้ stone อยาก อยากให้ อยากให้หินมีแต้ม
ไม่อยู่บนหัวเลย
อะไรนะ
ลาวาแม่งอยู่บนหัว
<laughs> เออว่ะทุกคนเราก็โชคดีนะ เราเจอแค่น้ำเราไม่ได้เจอลาวา
เอาล่ะ
อ้าวเหล็กอีกแล้วเหรอครับพีซีดนะ
เอาละ
เออ มีคนเคยขอให้ทำว่า ขอให้ทำ
ไป
texture pack นะ ซึ่งผมเป็นคนวาดรูปไม่เก่งก็ อุ้ย ก็ขออภัยที่อาจจะทำไม่ได้นะครับ <laughs> จะทำ texture pack ปั่นได้ ผมเคยทำ texture pack for redstoner นะ ก็คือนัก redstone ด้วยแบบ พิตัน อุ้ย diamond diamond อีกแล้วนะ
กูไม่เจออะไรที่มันดีๆบ้างเลยเหรอเนี่ย นอกจากไอ้ diamond สอง
diamond สิบเอ็ดอันแล้วครับขนาดนี้
กูมีไปสองอัน
<laughs> นะขนาดนี้ เหลือห้าสิบสามวิครับ ห้าสิบสองวิครับทุกคน ตอนนี้เราก็แบบลู่ทางจะชนะแบบ อู้ ลาวี .exe ลาวี .exe ลาวี
นะแบบสามร้อย
.exe ทองนะครับขนาดนี้ เก็บทองนะ เราจะหันไปขุดแร่ที่คะแนนแต้มเยอะกว่านะ เพราะว่าเพื่อให้ไม่เป็นการชะลอเวลานะ
อู้ว้าว
อู้ว้าว นั่นไงลาวา นี่นะภูบอกว่าอยากได้ถังน้ำนะ เพราะว่าเราจะลาดลาวาเลย เยี่ยม ลาด อุ้ย <laughs> กดผิดบล็อก ลืมบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Java Edition นะ บอกทำไมวะ
คนดูบอกว่ากูไม่อยากรู้
คุณดูบอกกูไม่อยากรู้ เราขุด Obsidian ทำไมวะเนี่ย เหมือนไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ๋อเช็ดเกือบลงแล้วมั้ยล่ะ
<laughs> อู้ลาวา ตอนนี้ก็ตรงนี้ทางนี้อันตรายมากนะ
เอาละลงไปแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ซะ
ห้า เพิ่งเห็น สี่ สาม สอง หนึ่ง
เพื่อ
เยี่ยม
แล้วทำไมเหล็กกูมีหกสิบสี่อันวะเนี่ยเออไม่เป็นไรดีมากแกแกไม่เป็นสิทธิ์ไปอยู่ใกล้กล่องของฉัน
ใส่ไว้เลย ใส่ไว้เลย ก็มาดีมากนะตอนนี้ คือแบบยังไงก็ชนะอยู่ดี
เอาล่ะ
แก
แกไม่มีสิทธิ์
มาตอนนี้เราก็อยู่กับเอาชีวิตรอด อี พี หนึ่งนะครับ เราก็มาเริ่มด้วยการตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ เฮ้ย เน็ต เน็ตภูมิ drop ว่ะ เน็ตภูมิ drop ว่ะ
ใช่แล้วฮะ
เน็ตภูมิ เน็ตภูมิไม่ดีว่ะ
โอ้เชิด what the fuck มึงมานี่เลยซอมบี้กูคิดว่ามึงกูกูคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
ไหนวะ
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอตายแล้ว
เรียบร้อยโหภูมิจัดภูมิจัดแร่
แข่งล่า เออน่าแข่ง
ภูมิจัดแร่อย่างเป็นระเบียบเราจัดเป็นระเบียบบ้างดีกว่า เรียงจาก แลน้อยไปแลจะไม่มีนะ
หน้าแข่งหาซอมบี้นะแบบล่าซอมบี้
<laughs> เออว่ะก็น่าสนใจอยู่นะ นี่ภูมิภูมิดูภูมิดู มาหนึ่งนะ ภูมิภูมิ
แม่งเยอะจัดๆเลย
ภูมิดูนะภูมิดูนะ
อะไร
<laughs> หยอกหยอกหยอกใจเย็น ตรงนี้ไม่นับแล้วกัน อุ้ยเสียง iPhone เข้า อย่านะ
<laughs> มึงชนะไปเถอะ อุ๊ย
ก็วันนี้เราก็มาสรุปแต้มให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือ อ่า โว้ว ทำไมเป็นงี้
ไปละ เดี๋ยวคอมกูค้าง
เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไม่บึ้ม
ก็ เอ๊ะคอมไม่ค้างนะทุกคน บอกแล้ว มันแรงเกิน
อุ๊ย แม่ง อ้าวกูแหลกเฉยเลย
ซูมอิน
อ้าว อ้าว
นี่ครับทุกคนนี่ก็คือแต้มนะ ผมได้แต้มทั้งหมดไป หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ส่วนภูมิได้ไปแต้ม หนึ่งสองสามสี่ นะครับ ก็วันนี้ ผู้ชนะก็คือผมอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมาแข่งกับผมหรือว่า
อ้าวแม่งไปไหนแล้ววะ
อยากให้แข่ง อยากให้แข่งหาแร่กับผมก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับ <laughs> เราหายไปเลย
เปลี่ยนโหมดผู้ชมต่างหากอะ
เขาใช้ภาษาไทยอ่ะ